สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดินสามสิบหกพาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์การหางาน แนวข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารจากตัวอย่างกำหนดชายคนหนึ่งแบกกล่องวัตถุมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัม เดินไปตามพื้นราบเป็นระยะทางยี่สิบเมตร จากนั้นขึ้นบันไดไปชั้นบนซึ่งสูงจากพื้นสี่เมตรจงหางานที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้เรามาทบทวน สูตรการหาเรื่องงานครับ สูตรการหางานก็คือ W งานเท่ากับแรงคูณด้วยระยะทาง cos ธีต้านะครับ โดยนะครับข้อสังเกตข้อที่หนึ่งถ้าเซตาเท่ากับศูนย์องศาแสดงว่าแรง F ที่กระทำต่อวัตถุกับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้น เราก็จะได้สูตรตรงนี้นะครับกลายเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ งานก็จะเท่ากับ แรงคูณด้วยระยะทาง cos ศูนย์องศา cos ศูนย์องศา cos ศูนย์ ศูนย์องศาจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะได้สูตร กรณีที่นะครับวัตถุเคลื่อนที่ไปได้แล้วก็มีทิศทางเดียวกัน กับระยะทางนะครับก็จะได้สูตรเป็น งานเท่ากับแรงคูณด้วยระยะทางเพราะ cos ศูนย์องศานะครับเท่ากับหนึ่ง มันก็กลายเป็นเท่ากับ W เท่ากับ เอฟ เอส เรามาดูเงื่อนไขข้อที่สองถ้าเซตานะครับเท่ากับเก้าสิบองศาแสดงว่าแรง F ที่กระทำต่อวัตถุ กับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไป ตั้งฉากกัน งานมีค่าเป็นศูนย์นะครับงานจะมีค่าเป็นศูนย์เช่นกรณีเราหิ้วกระเป๋านักเรียนเดินไปบนพื้นราบแรงที่กระทำกับกระเป๋านักเรียนตั้งฉากกับระยะ ทางในแนวราบเพราะฉะนั้นสูตรตรงนี้นะครับจาก W เท่ากับ เอฟ เอส cos เซตานะครับ มุมนะครับที่แรงกระทำตั้งฉากกับ ระยะทางก็คือ cos เก้าสิบองศา cos เก้าสิบองศามีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น งานนะครับเวลาเอาคูณกันงานมันก็เลยเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆต้องจำนะครับกรณีที่เรานะครับ แบกวัตถุหรือยกวัตถุแล้วเดินนะครับไปตามแนวราบแรงที่กระทำจะตั้งฉากกับระยะทางจะทำให้นะครับงานที่ออกมา มีค่าเท่ากับศูนย์ เรามาดูเงื่อนไขข้อที่สามถ้าเซตาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแสดงว่าแรง F ที่กระทำต่อวัตถุกับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปนั้นมีทิศทาง สวนทางกัน งานจะเป็นลบ เช่นนะครับงานเนื่องจากแรงเสียดทานเป็นต้นเพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้จากสูตร W เท่ากับ เอฟ เอส cos เซตานะครับ cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับตรงนี้กลายเป็น cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศา cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศามีค่าเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นงานที่เราหาออกมาได้จะ ติดลบ เรามาพิจารณาโจทย์ข้อนี้นะครับ จากโจทย์ที่กำหนดให้ก็คือมีชายคนหนึ่ง วาดรูปมีชายคนหนึ่งนะครับ แบกน้ำหนัก มวลหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ เดินไปตาม เดินไปตามพื้นราบระยะทาง ยี่สิบ เมตร เดินมาจนถึงจุด จากจุดนี้นะมาถึงจุดนี้ ระยะทางเท่ากับ ยี่สิบ เมตร เสร็จแล้วนะครับก็เดินขึ้นบันไดนะครับ ไปชั้นบนซึ่งมีระยะทางนะครับ ความสูงเท่ากับ สี่ เมตร ความสูงตรงนี้เท่ากับ สี่ เมตร โจทย์ถามหาว่าพลังงานที่เกิดขึ้นอ่ะงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ครับเราก็พิจารณาในช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงที่ นะครับชายคนนี้เดินจาก แบกน้ำหนักมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ เดินไปตามพื้นราบเราก็จะเห็นว่าตรงช่วงนี้ก็คือ แรงที่เกิดขึ้นนะครับ จะตั้งฉากกับ ระยะทางการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นงานที่เดินนะครับมาจนถึงจุด ยี่สิบ เมตรตรงนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ จูล เนื่องจากเข้าเงื่อนไขข้อที่สองนะครับ ก็คือ แรงนะครับมีทิศทางตั้งฉากกับ ระยะทางที่เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเราก็มาหางานที่เกิดขึ้นระหว่างจุดนี้ นะครับ จุดที่เดินขึ้นบันได คือจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ จากนะครับงาน W เท่ากับ เอฟ เอส cos theta นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะครับ ตรงจุดนี้ ทิศทางของงานนะครับทิศทางของแรงนะครับ กับทิศทางของระยะทาง ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้จะกลายเป็นมุมศูนย์องศานะครับ cos ศูนย์องศามีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็แทนค่าสูตรงานเท่ากับ แรงคูณระยะทางได้เลย เราก็มาพิจารณาแรงที่เกิดขึ้นครับ ตรงนี้ครับ แรงที่เกิดขึ้นตรงนี้ เมื่อทำการยกวัตถุนะครับ F ที่เกิดขึ้นตรงนี้ F จะเท่ากับ เอ็ม จี ครับ เพราะฉะนั้น F ตัวนี้จะเท่ากับมวลคูณด้วย G และคูณด้วยระยะทางเราก็แทนค่านะครับ มวลเท่ากับหนึ่งร้อยกิโลกรัม G สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง และคูณด้วยระยะทางเท่ากับ สี่ เมตร นะครับ ระยะทางก็คือความสูงของบันไดนะครับ เท่ากับ สี่ เมตร คูณกันออกมาก็จะได้เท่ากับ สี่พัน จูล ข้อนี้ก็ตอบนะครับ เท่ากับ สี่พัน จูล โจทย์ลักษณะอย่างนี้นะครับ น้องๆฝึกทำบ่อยๆนะครับ เพราะเป็นแนวโจทย์ที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารชอบนำมาออกนะครับนะครับ สิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือนะครับ การที่เรา ยกวัตถุนะครับ แล้วก็เดินในพื้นราบนะครับ ช่วงที่เราเดินในพื้นราบนั้น งานจะเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะว่า แรงตั้งฉากกับระยะทาง เราจะหางานเฉพาะส่วนที่นะครับเดินขึ้นบันไดนะครับ ซึ่งทิศทางของ ทิศทางของแรงกับระยะทางนะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน